สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ครับยังคงนำเสนอ วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆัง ปูนปั้นลงรักปิดทองบรรจุกรุวัดระฆัง เป็นพระพิมพ์ใหญ่ครับ งดงามไหมครับ นี่แหละครับ ด้านหลังพระเนี่ย ผมแนะนำแล้วว่าไม่ต้องไปนั่งท่องนะครับ เพราะเป็นเพียง วัสดุที่รองรับเนื้อปูนในขณะที่ใช้แม่พิมพ์ตัวผู้ประทับลงไป เช่นเคยครับ รักแห้งบางกรอบแตกหลุด ดูขอบพระครับบ่งบอกชัดเจนครับ ตัดไม่เรียบ เป็นการตัดแบบที่หนึ่งครับ แม่พิมพ์ตัวผู้ครับ ท่านสร้างไว้หลายแม่พิมพ์เลยครับ สมเด็จโต นี่แหละครับ เป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าผมจะไม่มี ตำหนิจุดรับจุดตายจุดจ่ายสตางค์ ของเก่า150 ปี 160 ปี แห้งครับ สีที่เห็นเนี่ยเป็นสีของยางรักทั้งสิ้นครับ นี่แหละครับ รักแห้งบางกรอบแตกหลุดครับ ดูเลยครับ นี่ แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย คลิปต่อไปยังมีพระพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ที่แตกต่างกันไปอีกครับยังมีแสดงให้ชมเป็นตัวอย่างครับ โปรดติดตามครับสวัสดีครับ